ครับนี่รายงานล่าสุดครับนี่มูเอ็ก
ไม่เอาหรอกอย่างยากแล้ว
มูเอ็กใช้น้ำมันก๊าซละลายก่อน นี่คุณพ่อมาจาก คุณพ่อมาจากขอนแก่นใช่ไหมครับนี่ มาจากขอนแก่นใช่ไหม โอ้ยอยู่ชัยภูมินี่แหละอ๋ออยู่แถวแก้งข้อนี่ซื้อสดเลยบ่ครับ ซื้อสดเลยสด นี่ผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะสำหรับคันนี้ ปี 2017 หรือ 16 นี่แหละเนาะเนี่ย เนี่ยเป็นเครื่อง 1.9 ด้วยนี่ผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะสำหรับคันนี้มูเอ็กมูเอ็กนะ ผู้ใดมาซ่าบ่ได้รถแล้วครับนี่ขายแล้วขายแล้วขายสดเลยนะจบ500,000 กว่าบาท550,000จบที่53จบเลยหนึ่งเครื่อง 1.9 แล้วก็มันได้ของแต่งรอบข้างรอบคันเอ้ยสวยมากเลยผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับคันนี้นี่ผู้ใดมาซ่านี่ <laughs> ตอนแรกเพิ่นบอกว่าโอ้ยสิไปเบิ่งรถปุ่นละทั้งแก้งค้อหรือว่า ทั้งอันโคราช บ่ต้องไปครับในเพจเขาขายเนี่ยคือบอกเลยเขาขายอยู่600,000 กว่าบาทนะ ลูก นี่ของเราก็ถือว่านี่ถ้าซื้อสดก็อย่างที่บอกนะอันขายถือครับ บ่ได้ว่าขายแพงได้หม่องอื่นนะเขาขายหกหกหกกว่าหกกว่า600,000 กว่านี่ของเราขายแค่ จบ 5.3 แน่ ครับนี่ ผู้ใดมาซ่าบอกแล้วผมเคยลงรีวิวไปแล้วนี่เดี๋ยวจะเอารถไปตรวจสภาพวันนี้ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าหมดเลยไอ้มีก็เติมน้ำมันฟงน้ำมันฟรีให้ลูกค้าหมดนะมารายงานความคืบหน้าครับ ลูกค้ามาซื้อรถเครื่อง 1.9 เครื่อง 1.9 นี่ไปแล้วยังเหลือใครชอบเครื่อง 2,500 ยังเหลือ1คันเด้อ นะครับที่เต็นท์ลุงน้อยรถบ้านนะราคาเดียวกันนะ500,000 กว่าบาทนั่นแหละนะแต่ว่ามันเป็นเครื่อง 2,500 นะเป็นปี 2014 แต่ว่าก็สภาพดีนะครับ รับประกันเครื่องยนต์พร้อมสบายใจได้นี่เอาไปตรวจเช็คสภาพ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนจะส่งมอบลูกค้านะ นี่แหละลูกค้าเอาซื้อสดซื้อสดเลย <laughs> จบครับนี่มารายงานเอาใครอยากได้ก็ทักมาที่ช่องชัยภูมินะ จะเข้ามาซื้อรถที่เต็นท์ลุงน้อยรถบ้านนะลูกค้าเดี๋ยวจะมารับก็จะเสียเวลาเป็นวันแหละนะเพราะว่าซื้อสดเดี๋ยวจะไปเดินเอกสารนี่อย่างมากมายนะมาซื้อสดมันก็ต้องเสียเวลาประมาณ1 วันนะครับ เพื่อจะเดินเอกสารอย่างเอ้า ผู้ใดอยากได้ก็มีหลายคันเนี่ยผมขึ้นเทิงรถ <laughs> อู้น มีหลายคันสำหรับสี่ประตูเข้าใหม่เนี่ยผมกำลังยืนอยู่นี่สี่ประตูตัวเตี้ยเนี่ยฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วยนะใครชอบตัวเตี้ยสี่ประตู ครับ น่าจะ ไม่มั่นใจราคานะ สามต้นๆหรือสองปลายๆนี่แหละ นะ หรือว่าสามปลายๆดี <laughs> บ่เป็นอย่างเดียว กระทายท่านเบิ้งว่าสี่ประตูก็มาจากคันนะมาตอนนี้ก็สี่ประตูก็ ขายไปหลายคันแล้ว ก่อนหน้านั้นก็เป็นคันสีดำนี่ มาอีกคันนึงนี่ อันนี้เครื่อง 1.9 นะ เมื่อกี้ก็เว้าลัดไป ลืมไปว่านี่ ผู้ใดสนใจก็มา นี่เขาเรียกว่าสี เขาเรียกว่าขาวมุก ขาวมุกนะ สำหรับคันเมื่อกี้เนี่ยเป็นสีดำ เครื่อง 1.9 1.9 คือกันนะ ใครจะมาซื้อสดก็มาซื้อนะครับ บอกลุงน้อยว่าอันนี้ประมาณ 500,000 กว่าบาทอะ ไม่เกิน ประมาณนั้นแหละครับ ถ้าว่าซื้อสดก็ลดได้ ต่อรองกันได้นะครับ เอา ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องชัช ชัยภูมิให้นำครับ นี่ รถมาซื้อรถเต็นท์ลุงน้อยรถบ้านเขาบอกว่า โอ้ย ลดให้จักแสน <laughs> เจ้าก็ว่าไป <laughs> บ่ได้หยังแล้ว ลดให้จักแสนเนาะ เว้าเล่นๆ ขำๆ ลดก็ลดได้อยู่ฮะ ลดหลักหมื่นก็พอ มาคุยมาเว้ากันครับผม เอ้า ผมขึ้นเทิงรถอยู่เนี่ย <laughs> ถึงขึ้นท้ายกระบะท้ายท่านพอดี ลูกค้ามารับรถก็เลย เอ้า นี่มาเบิ่ง รถเข้าใหม่ รถเข้าใหม่ งามเลย งาม นี่ สเกิร์ตข้าง รอบข้าง รอบคัน พุ้นล่ะ อ้าว ไหนๆ ก็ไหนๆ แล้วครับ นี่ งามครับ งาม นี่ ปี 2017 นะ 1.9 1.9 อ๋อ ละบ่ถึงล้านครับ ถ้าคันใหม่นี่ถึงล้านแล้ว อันนี้ถ้าว่าซื้อสดอะ จบที่ 500,000 นิดๆ นะ 500,000 นิดๆ เองครับ เอา ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องชัยภูมิน้ำครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ชักเจ้าไปแล้ว